สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็กลับมาพบกันกับผมนะครับผู้จัดการโจ้หจก.ประเสริฐเจริญยนต์สาขาศรีสะเกษ3แยกพืชสวนนะครับวันนี้ผมมีรถราคาพิเศษนะครับอยู่2คันเป็นรถอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาชม NISSAN MARCH ของเรานะครับ2คันนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็น 1.2S เกียร์ธรรมดานะครับซึ่งรถ2คันนี้เนี่ยโปรโมชั่นพิเศษของเราตอนนี้นะครับราคาของรถทั้งคู่นะครับอยู่ที่ 239,000 บาทเท่ากันแต่ว่าก็2สี2สไตล์นะครับใครชอบแบบหวานก็เป็นสีชมพูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นผู้ชายขับอาจจะเป็นสีบอลนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็คือดอกเบี้ย 0% 6 เดือนนะครับคือทั้ง2คันนี้นะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถแค่500 บาทแล้วแถมได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ย 0% 6 เดือนค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ 3,552 บาทนะครับย้ำนะครับ 3,552 บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถเก๋งที่มีค่างวดสูสีกับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ รถ2คันนี้ดียังไงข้อที่1มันเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับมันซ่อมบำรุงง่ายเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองนะครับที่ซื้อรถให้ลูกขับไปเรียนนะครับเวลาสมมุติว่าอยู่101ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยสารคามนะครับก็สามารถใช้รถ2คันนี้เที่ยวได้นะครับประหยัดน้ำมันครับเป็นรถเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับค่างวดถูกมากหรือว่าคนที่เริ่มนะครับเริ่มทำงานใหม่ก็ สามารถซื้อได้ไม่กระทบกระเทือนกับเงินเดือน จนกว่าคุณจะผ่านโปรนะครับถ้าสนใจยังไงนะครับก็ทักมาสอบถามกันได้ ก็เงื่อนไขเป็นยังไงเอกสารใช้อะไรบ้างเงื่อนไขยุ่งยากไหมมาคุยกันได้ครับเราช่วยทุกเคสอยู่แล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับใครสนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆในการทำคลิปต่อๆไปโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับกับเพจรถเล็กศรีสะเกษครับสวัสดีครับ